สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านของผม อือหือ อ่ะ คลิปนี้พามาดู เคลลิ่งครับเซ็นไม้อีกแล้วพี่น้องเซ็น ก้อนหน้านี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลงเซ็นไม้อีกเลยเฮาเนี่ยจวด รับหน้าที่ เคลลิ่งโดยจัดเต้ยครับอือหือ นี่ ต้นข่อยหรือต้นเจ้าไม่รู้ละ อ่าแนบแนบไว้แนบแนบไว้เออเดี๋ยว ต้นนี้ยังวะ ที่อยู่ติดวัดเลยครับนี่ เส้นนี้ค่อนข้างที่ จะได้วิ่งไกลครับ ขาเดียวนี่น่าจะ สิบ ไม่ขาด กระกระดึบกระดึบกระดึบ แมคโครใหญ่ครับจังสี่ละมันดีมันจังสี่ละพี่น้อง เดมือใส่ปั๊บมันก็ปีนท้องปั๊บหลด ดูเหมือนง่ายไปหมดครับ นี่อื้อแจ๋ว ไหวตัว จีเรือ นี่ ต้นคอยโคนคอยใหญ่ โคนนี่ยังไงวะ แต่คงไม่เกินความสามารถรถจกพี่น้อง รถจกขั้นใหญ่วะนี่ สาวกันครับ จารย์เต้ยบอกซ้ำนี่บ่มีปัญหา นี่ครับเราจะเคลียร์ไปถึงตรงนี้ มุมนี้เอาออกไปเลยอื้ออื้อ เส้นนี้ก็ ถือว่าจะใกล้หน่อยครับแต่ว่าก็ยังว่าครับ ไกลแน่ไกลแน่แล้วแต่บ่อลูกลังเฮาเนาะ บ่อลูกลังเรามี อยู่หม่องพุ่นครับแต่ว่าเฮาได้งานทางพี่อู้ เอ้ย โอ้ โอ้ no โอ้ยยอโอ้นี่คือจอมยุทธเด้ โอ้โห เหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยพี่น้องเอ้ย ว่าก็ง่ายพูดว่าน่ะแปลนออกแปลนออกแล้วเจ้าว่า เจื้อ อื้อหือ บ่ยากบ่ยากว่าสั่น โอ้แต่ว่าเหนียวเหนียวคักเลยพี่น้อง โอ้ย ปอโถ เอ้ย มันเหนียวครับพี่น้องเออตัวให้ข่อยเฮ็ดเบิ่งนี่คันบ่กระจกไม่โคมุนโลดเนี่ย โอ้ ยันเตยนี่แกก็โหดบ่ธรรมดาเว้ย อ้ยอ เจื้ออื้อหือ ออกแล้วหนึ่งต่อ เอ้ มันจะไปสายรอด แบลบ เหนียวเด้อพี่น้องงานต้นคอยนี่ เอามีดไปฟันทำไรมันขาดยากครับเด้ วับ โอ้นี่ นี่ครับ นี่ต่อมันครับ โอ้โหต้องขุดก่อนละมั้งนี่จังสิ นี่เอาเปิดออกจังหน่อยครับ ไม่งั้นไม่ออก ตอใหญ่พอสมควรเพราะว่ามันน่าจะนานแล้วแหละ อุ้ย ฮึออกซ้ำโอ้เฮ็ดดี นี่คนเขาเฮ็ดเป็นนะพี่น้องถ้าแม่นข่อยก็สิสองชั่วโมงมื้อที่โพนหน่อยนี่ อืมคนเขาเฮ็ดเป็นครับอืมเฮ็ดดีบลับสมขึ้นแบลบโอ้แก้วแวว เอาละบาดนี้เริ่มแปลนแล้วครับ นี่เฮาสิม้างไปฮอดต้นมุมนี่แล้วก็สิย่างไปล้มต้นกระเดาข้างในพุ่น ต้นผักกระเดาและผักกระโดน เอาไว้หันละลูกพี่ ไปต่อเราไปต่อ เออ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  แลบ อืม นี่ ออกไปทางเลยป่ะนี่เป็นไง อู้จารย์เต้ยนี่ก็เฮ็ดดีเว้ย ไปลูกเว้ยไป นี่ครับ เส้นนี้ก็ประมาณเกือบหนึ่งกิโลครับเส้นนี้ เกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับบ่แม่นหนึ่งกิโลกรัมได้ เกือบหนึ่งกิโลเมตรครับเข้าไปข้างในนู้นสวนปาล์มข้างใน โอ้โหแกก็สาวออกมาทีเดียวกับแปลนหมดเลยว่ะ อืมสมตัวเหล็กเนาะพี่น้องเนาะ งูจะเก็บได้เนาะไมโครเนาะ คำเหลาขี่รถไถหมุนเข้าไปเลยว่ะพูดน่ะ ปาดไปเลยว่ะ เอาเลยลงไป นี่เล็กๆน้อยๆเอาให้หมด เดี๋ยวเรารอดู เอาต้นใหญ่ๆนี่ลงดีกว่าต้นหน่อยมันบ่ม่วนว่ะ มันบ่ปัวปะบ่ปะนะ ลึบ มาลูกพี่ เป็นงั้น ต้องเคลิงออกก่อนครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแคบนะครับรก มันหกแล้วมันก็แคบเนาะพี่น้องเราต้องเคลิงออกให้มันแปลนก่อนแล้วเราก็เสริมดินครับเดี๋ยวจะเสริมดิน เสริมดินบดอัดแล้วก็ ลงลูกรังเหมือนเดิม ต้นนี้ต้นหยังบุนี่ เอาออกคือเก่า ไม่ต้องจง หลวงตาบอกว่าเอาไว้ให้ต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ต้นเดียว เอานั้นออกหมดเลย โอ้โห ต้น ต้นสะเดา แจ๋ว เวียงว่าเดียวปีนท้องเลยว่าต้นไม้ก็ได้ อันไหนเกะกะเอาให้หมดเหลือต้นใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกไกลก่อนเนาะ โย อย่าให้ดีดมาสายไฟนะอาจารย์ โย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  โร ไม่ยอมครับแม่ มันไม่ยอม ไอ้ยอ อันตรายกับสายไฟนี่ครับเราต้องลงไปทางนู้น หลับเรือ นี่ นี่เวีย อืม กินนิ่มๆครับ แม่งแต่ต้นมันเด้อ อุ้ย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  อุ้ย แม่มันนี่ เรียบร้อยเฮ็ดดีจังบักสังคือเก่า มุน ว่ามันดีใส่หม้องใดเบิดหม้องหันบัดนี้ โอ้ แปลนซ้ำครับเดี๋ยวเบิ่งทางหลังแมคโครหันเลี้ยวมาหกอีคืออยู่ นี่เอาไว้ที่ต้นนี่ เล็บ เรียบร้อย จัดเตยจัดให้ แป้นพี่น้องแป้น เดี๋ยวลือ อุ๊มีหักต้นใหม่เชียว โย ยกล้อหลังโชว์ไปหนึ่งที แสดงว่าต่อใหญ่เติบ เอาไม่เอาเลยเหรอลุยเอาบ่เอาก็บ่เอา บ่เอาไปต่อ โอ้คำเราขี่รถเหยียบขวดบ่แตกเลยวะ ตัวนี้ น่าจะ สางแต่กิ่งลงก็พอ ครับ อืมรากต้นข่อยนี่เหนียวขนาดเลยพี่น้อง เล็บ ดูทางครับโอ้มีแต่ต้นยูคาเต็มเลย นี่ ที่จริงไง ถ้าตัดงายูคาออกทางมันก็จะเบิ่งกว้างจังหน่อยนะครับเพราะว่านี่มาพอ ยูคามันกำลังแตกใหม่เนาะ มันก็แทงเข้ามาสิครับนี่เวลาฝนตกแล้วว่ามีลมๆนี่มันจะโค้งมาพี่เลยพี่น้องวันนี้ แคบกว่าเก่า โอ้ ห้องจะพูดแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูล้มต้นไม้ข้างในอีกต้นหนึ่ง ค่อยมุดเข้ามาแล้วครับ นี่ ต้นกระเดาต้นนี้แหละอยู่ขวามือเรานี่นะครับนี่ ข้างรถพญเรานี่แหละ ข้างรถไถปลานี่แหละเอาออกครับต้นนี้ เอาเอียงกอข่อย โอ้องคลักนี่บ่ลงจากรถเลยว่ะ <laughs> เป็นไง โอ้ ฮะ เออเฮ็ดดี โอ้ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อย่าว่าไปขอขี้งัวเขาเด้อมีแล้วปีเจ้าน่ะ โอ้ ไม่งึดไม่งีสนเกาะไปเลยวะพี่เรา เฮ้ยแกจะเอา เกเดอร์ครับมาแต่งอีก นี่ เมียนอย่างเดียวเฮาอู้ห้างมดแดงมันยังไงเลยพี่น้อง มีใครบ่วะ แต่เอามันบ่ได้ดอก คำเราแกมักก็ได้ไงไข่มดแดง ห้างมดแดงยังหลายครับ นี่สวนปาล์มโอ้เข้าไปข้างในนี่หลุมเต็มเลยบวกนี่ไงเต็มเลย นี่ ห้างมดแดง เอารอไมโครเข้ามาครับ โอ้ ใส่กระดุมน้ำกับจิบท่านพี่น้อง <laughs> แกเดินมาถึงแกเดมือใส่เลยครับโอ้จานเตยโอ้เดี๋ยวหูซิบกัน <laughs> อ๋อ จวดเลยเฮา เออขุดสักเจือสองเจือก่อนเพราะว่าต้นใหญ่เติบนะครับต้นใหญ่เติบ โย ต้นปาล์มก็ได้ลูกเป๊ะ <laughs> เออ ฮะ มันจะไปทับต้นปาล์มเขาบอกลูกพี่ เต้ย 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 เออเขามีวิธีครับเอ้ย อืม เต็มเต็ม อ๋อผมนึกว่าแกจะดันไปนู่นครับโอ้เฮ็ดดีเว้ยจารย์เต้ยนี่ ของแท้ครับ พอจะล้มปุ๊บแกก็ดึงมานี่โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้เฮ็ดดีแม่งห้างมดแดงสะเลยพี่น้องอื้อ พูดนะอย่าเบิ่งมดแดงเต็มมือ อุ้ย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  อืม คนเขาเฮ็ดเป็นนะพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็คือแหม บ้าเขาท่าเว้ย บับหักออกเลย บับอือหือ แล้วก็กิ้งลงมาไว้ข้างทางจบเกม อีมดแดงมีบ่ ผู้ใดมาตัดงานี่มึง มดแดงยองแท้ มดแดงโคตรเยอะ อุ้ยมีไข่ด้วยทุกคน จัดติ ว่า บอก อยากอายคนบ่ อุ้ยไข่มดแดงเบาๆมาแม่น นี่
แมนบ่แมน
<laughs> อู้มันมีแบบลูกมันที่เป็นแม่เป้งไหม
อันนี้แล้วแหละ
ลูกมันมันเป็นลูกขาวๆไหม เออเออเออกัดกัด
น่าจะไปพี่ตะ
มา
ต่ำไปพี่ดิ
เห็นปะ เดี๋ยวมาดูบ่อเลี้ยงอึ่งไม่เห็นเราครับ เกตเอาไว้มันไต่อึ่งอยู่มันเลี้ยง
ต่ำอยู่ตะต่ำไปพูดรู้
เฮ้ย
มันก็มีร่องอยู่ดอกว่า
อืมเขาก็สาดสาดไปมันจะมาขึ้นหรือว่าเปล่าอ่ะ
บ่มาดอก
ปั่นกันกันมือจังหน่อย
เรื่องดวงเนาะ
อืม ป่าเราว่าอย่าบอกไผเด้อว่าสินนี่เฮาเป็นคนใด
บ่
<laughs>
บ่รับ
ข้อยว่ามันมันง่ายโพดเนาะเส้นนี่เนาะบ่สมอู้ กูตดให้ฟังอีก มันสมบางทีว่ามันต้องแบบโศกเลิกๆไหมพี่รอบหลังจะรับแบบเลิกๆกูนี่เด้อ
เดี๋ยวจะมาเอาแม่อันแบบจังสิบ่มัก
บอเอาแบบบอกเลิกๆอ่ะ
ดูลึกๆนี่น้ำมันบ่มีเลย เออบักบวกๆนี่บ่แม่นแนวบ่ได้เด้นี่ แม่กูขี่รถเกียร์กลัวนั่นกูสิหลับว่ะ
เออ ไก่ตัวเนาะ
เออ
อู้บ่าวแม่นกี่คือบูเถอะ
บู้เด้อข่อยอยู่กับรถไถบ่อยู่เว้ย
หมดหมดหมดโอ้รุ่นนี้หมดกัดบ่เจ็บแล้วนี่
บ่หมดบ่บ่มานี่ก็เอาขี้ตมท่าให้ก็หาย
<laughs>
บ่บ่มันมากับคนหูทางไง
นั่นบ่
เออโทรศัพท์มันจะสูบเกือบสี่หาม้วนเนาะ
<laughs> ยังบ่ฮอดอยู่แม่นบ่
เออยังบ่ฮอดอยู่
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ